สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกันอีกครั้งในวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูวจีรัตน์นนทานะคะ วันนี้คุณครูจะพาพวกเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การคาดคะเนน้ำหนักค่ะ วันนี้คุณครูจะให้พวกเราคาดคะเนน้ำหนักของสิ่งของชนิดต่างๆนะคะ ก่อนหน้านี้เราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะในเรื่องการชั่งแล้วก็การบอกน้ำหนัก หน่วยมีหน่วยอะไรบ้างคะจำได้ไหมเอ่ย กิโลกรัม กรัม แล้วก็ขีดใช่ไหมคะ มี3หน่วยทั้ง3หน่วยเนี้ยสัมพันธ์กันหมดเลยใช่ไหมเอ่ยจำได้ไหมคะ อ่ะ ไปดูที่หน้าจอของคุณครูค่ะ ตอนนี้คุณครูมีผลไม้เยอะแยะเลยค่ะนักเรียน คุณครูอยากจะเป็นแม่ค้าขายผลไม้ คุณครูจะเอาผลไม้ของคุณครูเนี่ยไปชั่งน้ำหนัก แล้วก็ขายให้นักเรียนดีไหมคะ ขายให้นักเรียนเลยดีเนาะ อ่ะ ผลไม้ชนิดแรกที่คุณครูต้องการชั่งคือกล้วยค่ะ กล้วยของคุณครูมี3ลูก คุณครูคิดว่า นักเรียนคะ เรามาทายไปพร้อมๆกันเนาะ จะได้สนุกเพิ่มความสนุกมากขึ้นนะคะ นักเรียนทายไว้ในใจนะ ไม่จำเป็นต้องทายเหมือนคุณครูก็ได้ การคาดคะเนจะถูกหรือผิดก็ไม่เป็นไรใช่ไหมลูก เพราะว่าเป็นการคาดคะเนหรือคาดการคำตอบไว้ล่วงหน้า ไม่จำเป็นต้องถูกเสมอไปนะคะ หรือถ้าผิดตลอดก็ไม่เป็นไรใช่ไหมลูก คุณครูคาดคะเนว่ากล้วยของคุณครูเนี่ยหนัก5ขีดหรือ500กรัมใช่ไหมคะ5ขีดหรือ500กรัม คุณครูจะเอาไปชั่งจริงๆแล้วนะไปวางบนตาชั่งค่ะ เอาไปวางบนเครื่องชั่งเนาะ ปรากฏว่าเข็มของคุณครูชี้ไปที่เลข1พอดีเลย นั่นหมายความว่ากล้วยของคุณครูหนักเท่าไหร่คะ กล้วยของคุณครูหนัก1กิโลกรัม นักเรียนคะ ถ้าคุณครูอยากเปลี่ยนหน่วยกิโลกรัมให้เป็นกรัมเนี่ย1กิโลกรัม มีขนาดเท่ากับกี่กรัมคะจำได้ไหมคะ 1,000 กรัมนั่นเอง แสดงว่าเราคาดเคลื่อนไปเท่าไหร่ลูก เอา 1,000 ลบด้วย 500 เท่ากับ 500 กรัม นั่นหมายความว่าคุณครูคาดเคลื่อนไป 500 กรัม หรือ 5 ขีดนั่นเอง นักเรียนคะ 5 ขีดเราเรียกอีกอย่างก็คือครึ่งกิโลกรัมใช่ไหมลูก เพราะว่า 5 ขีดอยู่ตรงกลางระหว่างเลข0กับเลข1ใช่ไหมคะนั่นก็คือครึ่งนั่นเอง ภาษาที่เราพูดใช้สื่อสารกันบ่อยๆ เราจะเรียกว่าครึ่งกิโลกรัมใช่ไหมคะเราสามารถเรียกว่าครึ่งกิโลกรัมก็ได้เนาะ ผลไม้ชนิดที่2 คุณครูต้องการชั่งแอปเปิลค่ะลูก แอปเปิลของคุณครูลูกนิดเดียว คุณครูคิดว่าไม่น่าจะถึงกิโลกรัมแน่ๆ เอ๊ะ นักเรียนนึกในใจว่าแอปเปิลลูกเนี้ยหนักเท่าไหร่นะ คุณครูคิดว่าแอปเปิลลูกนี้หนัก2ขีดค่ะมีน้ำหนัก2ขีดหรือ200กรัมเดี๋ยวคุณครูจะเอาไปชั่งจริงแล้วนะ วางบนเครื่องชั่งปรากฏว่าเข็มของคุณครูชี้ขีดที่3แสดงน้ำหนักถึง3ขีดใช่ไหมคะ3ขีดหรือ300กรัมแสดงว่าเราคาดคะเนเคลื่อนไปเท่าไหร่คะ คาดคะเนคลาดเคลื่อนไป300ลบ200เท่ากับ100กรัมโอ้โหเกือบถูกแล้วนะเนี่ยเราคาดคะเนเคลื่อนไป100กรัมก็คือ1ขีดนั่นเองนิดเดียวเองค่ะ ไปดูผลไม้ชนิดที่3กันเลยผลไม้ชนิดที่3คืออะไรเอ่ยลองทายสิ ทับทิมนะคะคุณครูจะชั่งน้ำหนักของทับทิมคุณครูคาดคะเนว่าทับทิมของคุณครูหนัก1กิโลกรัมลูก1กิโลกรัมคิดเป็นกรัมก็คือ 1,000 กรัมนะคะ พอชั่งจริงๆปรากฏว่า ถูกหรือเปล่าคะเนี่ยไม่ถูกนะลูกยังไม่ถูกเนาะน้ำหนักของทับทิมของคุณครูหนัก1กิโลกรัมกับ1ขีด1กิโลกรัมกับ1ขีดคิดเป็นกรัมก็คือ 1,100 กรัมนะคะคุณครูจะหาความคลาดเคลื่อนลูกแปลว่าเราคลาดเคลื่อนไปเท่าไหร่คะ 1,100 ลบออกด้วย 1,000 นั่นหมายความว่าเราคลาดเคลื่อนไป100 กรัมหรือ1ขีดนั่นเอง นักเรียนคะสิ่งของหรือผลไม้3ชนิดเนี้ยคุณครูคาดคะเนไม่ถูกสักอย่างเลยนักเรียนคาดคะเนถูกกันบ้างหรือยังเอ่ย ไปดูผลไม้ชนิดที่4เลยแตงโมลูกแตงโมลูกเบิ่มเลยคุณครูคิดว่าแตงโมของคุณครูน่าจะหนักเท่าไหร่ดีนะ1กิโลกรัมดีกว่าคุณครูคิดว่าน้ำหนักของแตงโมหนัก1กิโลกรัมนักเรียนคิดว่าแตงโมลูกนี้หนักเท่าไหร่คะ คุณครูจะเอาไปชั่งจริงๆแล้วนะชั่งจริงๆปรากฏว่าโอ้โหเลยไปเยอะเลย1กิโลกรัมกับอีก8ขีดเพราะว่าเข็มชี้ไปที่ ขีดที่8พอดีใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าน้ำหนักของแตงโมคุณครูชั่งได้1กิโลกรัมกับ800กรัมหรือ1กิโลกรัมกับ8ขีดนั่นเองแสดงว่าเราทายคลาดเคลื่อนไปเท่าไหร่คะ800กรัมใช่ไหมลูก800กรัมเนาะนักเรียนคะเมื่อกี้คุณครูใช้การเปลี่ยนหน่วยในการหาคำตอบว่าเราคลาดเคลื่อนไปเท่าไหร่ใช่ไหมคะตอนนี้คุณครูไม่ได้เปลี่ยนหน่วยเนาะคุณครูก็จะใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมแล้วก็กรัมตั้งไว้เลยจากนั้นเราก็เอามาลบกันตามหลักของ หน่วยชั่งน้ำหนักนะคะ เราคาดเคลื่อนไปเท่าไหร่ลูก8ขีดหรือ800กรัมนะคะ ไปดูผลไม้ชนิดสุดท้ายเลยคุณครูอยากจะชั่งน้ำหนักขององุ่น องุ่นของคุณครูพวงไม่ใหญ่มากคุณครูคิดว่าน่าจะไม่ถึงกิโล น่าจะไม่ถึง1กิโลคุณครูคิดว่า700กรัมค่ะ นักเรียนคิดว่าเท่าไหร่คะ คุณครูจะชั่งจริงๆแล้วนะ ปรากฏว่า น้ำหนักขององุ่นชี้ไปที่เลข 1 กับอีก 2 ขีด นั่นหมายความว่าองุ่นของเราหนัก 1 กิโลกรัมกับ 200 กรัมใช่ไหมคะ คุณครูอยากจะรู้ว่าเราคลาดเคลื่อนไปเท่าไหร่ลูก เราจะสามารถใช้วิธีอะไรมาช่วยหาคำตอบเอ่ย วิธีลบเนาะ เราทำมาหลายตัวอย่างแล้วนะ ใช้วิธีลบ โดยข้อนี้คุณครูจะใช้วิธีเปลี่ยนเป็นหน่วยกรัมเหมือนกันนะคะ1 กิโลกรัมกับ 200 กรัม คิดเป็นกรัมคิดเป็นเท่าไหร่คะ เท่ากับ 1,200 กรัม ลบออกด้วย 700 กรัมค่ะ 1,200 ลบด้วย 700 กรัม เท่ากับ 500 กรัมนะคะ นั่นหมายความว่าเราคาดเคลื่อนไป 500 กรัม หรือ 5 ขีดนั่นเอง นักเรียนคะ 5 ขีดเราเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่ายังไงเอ่ย จำได้ไหมเอ่ย ครึ่งกิโลนะคะ5 ขีดเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือครึ่งกิโล เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน จากที่คุณครูยกตัวอย่างการชั่งน้ำหนักของผลไม้ มีใครทายถูกทั้งหมดไหมเอ่ยไหนมีใครทายถูกทั้งหมดไหม ใครทายถูก2ชนิด ใครทายถูก3ชนิด คุณครูทายไม่ถูกสักชนิดเลยนะลูก คุณครูเนี่ยต้องได้คะแนน0ไหมคะ คุณครูทายไม่ถูกสักชนิดเลยอะ ไม่ได้คะแนน0นะ เพราะว่าการคาดคะเนจะคาดคะเนถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ได้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราไปทำแบบฝึกหัดนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนเพื่อ ความเข้าใจที่มากขึ้นนะลูก เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ก่อนจะจากกันคุณครูอยากฝากให้นักเรียนช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องให้คุณครูเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้พวกเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ